ผมกรวีร์ ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย งบประมาณของกระทรวงหลักนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะได้รับเป็นการจัดทำงบประมาณที่ผมต้องบอกว่ามันพิลึกพิลั่นจริงๆ ปรากฏว่ากระทรวงหลักที่น่าจะเป็นหัวหอกในการแก้ปัญหาและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนกลับถูกตัดลดงบประมาณอย่างน่าใจหายครับ กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบไปถึง 4,300 กว่าล้าน การแก้ไขปัญหาโควิดเพื่อกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติกันได้เสียทีงบประมาณในเล่มที่รัฐบาลจัดทำที่สำนักงบจัดทำมาเสนอต่อสภางบประมาณของกระทรวงหลักนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะได้รับเป็นการจัดทำงบประมาณที่ผมต้องบอกว่ามันพิลึกพิลั่นจริงๆกระทรวงหลักที่น่าจะเป็นหัวหอกในการแก้ปัญหาและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนกลับถูกตัดลดงบประมาณอย่างน่าใจหายครับ กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบไปถึง 4,300 กว่าล้านไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทุกคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่าทำไมกระทรวงสาธารณสุขซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาโควิดกลับถูกปรับลดงบประมาณไปมากถึงขนาดนี้เรากำลังทำสงครามกันอยู่เราอยู่ในสงครามโรคครับอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่พวกเรามีที่กองทัพมีนั้นไม่สามารถที่จะนำพาพวกเราเอาชนะกับสงครามในครั้งนี้ได้ในช่วงที่ประเทศประสบกับปัญหาวิกฤตเป็นเรื่องสำคัญครับถ้าหากว่าสำนักงบประมาณเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาโควิดให้กับพี่น้องประชาชนจริงกระทรวงสาธารณสุขไม่ถูกจัดอยู่ในอันดับ6แล้วครับการสร้างความมั่นคงที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันคือการสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขครับไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่นๆไม่ใช่การสร้างความมั่นคงทางกองทัพไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่นใดเลยแต่นี่คือสิ่งที่พวกเราควรที่จะต้องให้ความสำคัญในเวลานี้กรมควบคุมโรคถือว่าเป็นหัวหอกที่สำคัญหน่วยงานที่สำคัญที่ออกไปควบคุมการแพร่ระบาดของโรคน่าเสียดายที่ถูกปรับลดงบประมาณลดลงไปถึง 479 ล้านหรือประมาณ 11% ที่สำคัญงบวัคซีนโควิดที่จะเอามาให้กับพี่น้องประชาชนก็โยกไปอยู่ในงบกลางกรมต่อไปครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำหน้าที่ในการออกไปคัดกรองในการออกไปปูพรมในการตรวจโควิดให้กับพี่น้องประชาชนปัญหาคืองบประมาณถูกตัดลดไปอีก144ล้านบาทคิดเป็นประมาณ 10% ครับผมเชื่อว่าพี่น้องในสาธารณสุขทุกคนภูมิใจกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเหลือประเทศของพวกเราด้วยการเร่งฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้งประเทศผมอยากจะท้วงติงถึงสำนักงบว่าท่านทราบหรือไม่ครับว่าการฉีดวัคซีนเป็นจำนวน100 ล้านโดสนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีวัคซีนกับมีเข็มฉีดยาแล้วมันจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถามบอกว่าท่านเอาภาระที่ยิ่งใหญ่ไปให้กับเขาเอาความรับผิดชอบไปให้เขาแต่ไม่ได้สนับสนุนงบประมาณไปตามโรงพยาบาลไปตามหน่วยที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องนี้เลย ท่านไม่สงสารเขาบ้างหรือครับ อย่าปล่อยให้วาระที่มีความสำคัญแบบนี้ไปเป็นภาระของคุณหมอไปเป็นภาระของสาธารณสุขเลยครับ จัดสรรงบประมาณ พิจารณางบประมาณ เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับพวกเขาเหล่านั้นเถอะครับ เมื่อเช้านี้ผมติดตามผู้ติดเชื้อประมาณ 5,000 กว่าคน เฉพาะในกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อ 1,000 กว่าคนครับ กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ดูแลควบคุมการทำงานของกรุงเทพมหานครนะครับ ขึ้นอยู่กับศบคขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็น 4,000 จนวันนี้เรากำลังจะยืนพื้นอยู่ที่ 5,000 คน ท่านอย่าเห็นคนตายเพราะโควิดกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตของท่านนะครับ ผมยังแปลกใจครับ บอกว่าจะระดมวัคซีนที่จะเข้ามาฉีดให้กับคนกรุงเทพ เพราะกรุงเทพคือไข่แดงมีการระบาดหนัก ผมอาจจะไม่เห็นด้วย แต่เข้าใจครับ ถ้าหากคนต่างจังหวัดเขาจะต้องไปตัดวัคซีนในส่วนที่เขาได้ เพื่อมาระดมแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพมหานคร แต่ต้องมั่นใจนะครับว่ามันจะจบจริง ทุกเข็มทุกวัคซีนที่ฉีดให้กับคนกรุงเทพมันคือวัคซีนที่ไปดึงมาจากคนในต่างจังหวัด เอามาระดมแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพพี่น้องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลายจังหวัดเขาก็รอคอย เมื่อสถานการณ์มันเป็นปกติการท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นแบบเดิม แต่ท่านดูสำนักงบตัดลดงบประมาณแบบนี้สิครับ ผมอยากจะเห็นนะครับ ว่ามันเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด และพาชีวิตของคนไทยกลับไปสู่ภาวะปกติได้เสียที ไม่ใช่จัดสรรงบประมาณแบบพิลึกพิลั่น ที่สำนักงบประมาณนำมาเสนอพวกเราในสภาแบบนี้ ขอบคุณท่านประธานครับ